อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นชุดแยกนี่ก็เรียกว่าชุดแยกนะ
ชุดแยกนะนี่ก็คือชีว
เป็นเป็นแนวตั้ง
ชีวประวัติของพระพุทธเจ้า
ใช่อันนี้คืออันนี้คือเริ่มแรกคือการ
นี่คือพระพุทธเจ้าใช่ไหมตอนเกิดมาแล้วเดินบนดอกบัว
ใช่ อันนี้คือชุดประสูติ
ชุดประสูตินะ
อ่าประสูติตอนที่อ่าพระเจ้าเอ่อท่าน เกิดนะ
เกิด
อ่าตอนที่ประสูตินะตอนประสูติมาจะอ่าจะเดินได้เจ็ดเก้ามีดอกบัวรองรับ
อืม
อันนี้เป็นชุดประสูติชุดตั้ง
นี่คือนาง
ใช่
นางอะไรนะที่
อ่าอ่าผมก็ลืมกันนะ
<laughs> ก็คือ
ใช่ไม่เป็นอ่าก็เป็นชื่อนางอะไรนะ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็อันนี้คือพูดง่ายว่าเป็นชุดพุทธประวัติไอชุดประสูติ
มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชุดประสูติของพระพุทธเจ้า
อ่าชุดประสูตินะความกว้างอยู่ประมาณร้อยสิบห้า ความสูงก็ร้อยห้าสิบ นะ
ร้อยร้อยสิบห้าความสูงร้อยยี่สิบ
อ่า อ่าร้อยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบอ่า
ร้อยห้าสิบโอ้โหนี่คือภาพสูงเลย
ใช่อันนี้ก็คือชุดละอ่าสองพันเก้าร้อยบาท
สองพันเก้าร้อยบาทนะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นอันนี้เช่นเดียวกันเนี่ยอันที่จะเป็น